วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ป้าได้เข้ามาในสวน แล้วก็จะมาตัดแต่งต้นกล้วยนะคะ ตัดแต่งอย่างไรป้าก็จะตัดแต่ง ต้นกล้วยหรือโคนกล้วยให้สะอาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาคัดดูหน่อกล้วยว่าเราควรจะเอาหน่อไหนไว้บ้าง หรือว่าเราจะเอาหน่อไหนออกบ้างอะนะคะสำหรับ ต้นนี้ป้าก็จะเอาออกหลายต้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะคะ แต่ต้นนี้ป้าจะเอาไว้ วิธีเอาไว้ของป้าป้าก็จะเอาไว้โดยที่เขาให้เขาอยู่น้อยที่สุดแล้วอาหารจะได้สมบูรณ์นะคะ ต้นนี้เอียงไปค่ะ เอียงไปรับแสงด้านตะวันออกนะคะ ป้าก็มีแผนว่าป้าจะ นำต้นกล้วยเก่ามาวางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปกวาดใบไม้มาใส่ เพื่อที่จะให้โคนเขาอะค่ะ มีความแข็งแรง เวลาเขาออกเครือ เครือจะได้ไม่ โคนจะได้ไม่ล้มว่าง่ายๆเนาะเขาจะได้มีความแข็งแรงนะคะ สำหรับกอนี้นะคะ ป้าก็จะเอาต้นนี้ออก ต้นนี้เราตัดไปแล้วเนาะต้นนี้ป้าจะเอาไว้ ดูถึงความแข็งแรงของเขานะคะ ต้นนี้ ก็ใกล้จะออกเครือแล้วค่ะสำหรับต้นนี้เนาะ ต้นนี้ป้าจะเอาไว้นะคะ ดูความแข็งแรงของเขานะคะ ความแข็งแรงของเขาต้นนี้เราควรเอาออกนะคะ เพราะว่าต้นนี้พอเดี๋ยวเขาตกเครือเขาจะต้องใช้อาหารเยอะ เราเอาต้นนี้ออกไปเลย แล้วเอาต้นนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกหน่อมาใหม่นี่อ้อมมาถึงนี่แล้ว พอเราเอาเครือนี้ใช่ไหมคะ จะตกเครือแล้วใช่ไหมใกล้แล้ว แต่เขาต้องการอาหารนะคะ ระหว่างตกเครือเราต้องเอาต้นนี้ออกเดี๋ยวป้าจะเอาออกให้ดูเนาะ เราต้องตัดสินใจค่ะ ต้องตัดสินใจเอาออก อย่างนี้เลย ใบล่างก็ออกบ้างก็ได้ เพื่อโคนเขาจะได้รับแสงได้นะคะ นี่ ป้าจะเอาต้นนู้นไว้นะคะ เอาต้นนี้ไว้ แล้วถัดไปป้าก็จะเอาต้นนี้ไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ต้นนี้คือ สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิด เราควรจะเลือกต้นที่สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัดต้นที่ เรียวๆเล็ก ๆ แบบนี้ออก นะคะ แบบนี้เราก็ตัดออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเขาจะแย่งอาหารต้นแม่ เดี๋ยวต้นแม่เขาจะต้อง เอาอาหารไปเลี้ยงน้องอะนะคะ ต้นนี้ เพราะฉะนั้นต้นนี้ต้องอยู่เดี่ยวๆเลยค่ะ อยู่เดี่ยวๆเลย แล้วเขาออกลูกมาเขาจะไม่มีใครแย่งอาหารเขาก็จะสมบูรณ์ แต่ในส่วนรอที่เราจะเอาใบไม้มาเราก็เอาต้นเขามากั้นก่อน เอาอาหารมาณที่นี้ก็หมายถึงเอาใบไม้ใบก้ามปูที่ป้าหมักแล้ว ใบก้ามปูเพียวๆเลยค่ะ หมักแล้วประมาณ1 เดือนป้าก็จะเอามาเทใส่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อที่จะรักษาโคนเขาแล้วก็จะให้อาหารเขาเต็มที่เนาะ วิธีการนี่ป้าก็จะทำแบบนี้เลยทำเรื่อยๆเรื่อยๆไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ผลผลิตจริงๆ เราต้องดูแลใส่ใจตั้งแต่ การรับแสงของเขาเลยนะคะ นี่ป้าก็จะทำอย่างนี้เลย โคนต้องสะอาด ต้นต้องสมบูรณ์ นะคะ แล้วก็ ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เราใช้วิธีธรรมชาติเลยค่ะ เอาต้นเขามาวางอย่างนี้ อย่างป้าที่พูดไปเบื้องต้นป้าก็จะเอาใบก้ามปูที่ป้าหมักเพียวๆไว้ที่บ้านนั่นแหละ พอเขาคลายความร้อนแล้วเรามาเทใส่โคนต้นได้เลยนะคะ เราสามารถได้กล้วยที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นเล็กต้นน้อยที่ไม่จำเป็นเอาออกไปเลยค่ะ เอาแต่ต้นที่เราจะให้เขา ให้ผลผลิตเราอย่างแท้จริงเอาไว้แบบนี้นะคะ ไปทดลองทำดูนะคะ ป้าให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความ สำเร็จประสบแต่ความโชคดีนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ